อาชีพของลูกเรือนักบินนะคะช่วงโควิดเห็นชัดเลยล่ะ มันไม่มีใครจะคิดหรอกว่าวันหนึ่งธุรกิจการบินมันจะมาถึงจุดที่แบบนักบินตกงานลูกเรือไม่มีงานทำไม่มีบิน พี่เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวเนอะนักบินมาขายลูกชิ้นมั่งขับ Grab มั่งทำไมอ่ะก็มันก็เป็นอาชีพ พี่ตวงว่าเราเองซะอีกสังคมเองซะอีกที่ไปตั้งกฎเกณฑ์โดยที่พวกเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยนักบินขับ Grab มันตลกว่ะเฮ้ยนักบินมาขายลูกชิ้นนั่นประหลาดว่ะจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะที่นักบินหลายคนที่คือมาเปิดร้านอ้าวขายดิบขายดีกลายเป็นว่าเขาก็มีอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งธุรกิจให้กับครอบครัวเขาซะแบบนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีในช่วงโควิดที่เขาได้มองออกได้พัฒนาศักยภาพเขาได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเขาก็ทำอะไรได้มากขึ้น ช่วงโควิดพี่ได้ไลฟ์ซึ่งพี่ไม่เคยไลฟ์เลยในชีวิต แล้วก็งานรีวิว ตอนนั้นพี่ตวงก็ไม่เคยทำในเมื่อโอกาสมาก็ลองกลายเป็นเราอะทำได้แล้วก็โควิดไม่ได้กระทบอะไรกับเรามาก อะไรที่เราไม่เคยลองหรือคิดว่าเราทำไม่ได้ ไม่กล้าทำลอง ลงคอร์สออนไลน์ด้วยอย่างช่วงโควิด พอเราได้ไปเรียนเราก็จะเจอกลุ่มคนที่เขาแบบชอบทำขนมอะไรก็ได้พูดคุยกัน มันก็มีหลาย ๆ คนที่แบบเอ้ยทำธุรกิจอันนั้นมาก่อนทำอันนี้มาก่อน มันก็ต่อยอดไปได้อีก อย่างตอนนี้พี่ตวงมาทำแบบ organize ด้วยจัดบูธด้วย มันก็กลายเป็นว่าเราก็ได้ลูกค้าได้เพื่อนได้พี่ได้น้องจากกลุ่มที่เราเคยไปเรียน เอ้ยพี่มาลงบูธตรงไหมมาอะไรอย่างเงี้ยมันได้ connection อีกเยอะๆเลย งานเก่าที่เราเคยทำอย่างลูกเรือค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าศักยภาพเราทำตรงนี้ได้ดีมาตลอด แล้วทำไมเราทำอย่างอื่นได้ไม่ดี พี่ตวงคิดแค่นี้เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในการที่จะก้าวออกมาด้วย ในเมื่อโอกาสไม่มาหาเราอะเราก็เดินออกไปหาโอกาส เรายืนอยู่ท่ามกลางโอกาสอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นมันไหมแล้วเรากล้าที่จะแบบไปคว้ามันมาไหมแล้วกล้าที่จะลองพัฒนาตัวเองไหม คือบางคนบอกว่าไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ บินมาตลอดชีวิต บอกนั่นแหละ เอา skill ต่างๆ ที่เราบินนั่นแหละ การสื่อสารเราดีอยู่แล้ว การ service ต่างๆ จริงๆ โอกาสมันมีเยอะ เพียงแต่ว่าเรามีอัตตาหรือมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ฉันเป็นแอร์มา จะให้ฉันมานั่งแบบทำพาร์ทไทม์แบบนี้หรอ ให้ฉันมานั่งแบบเป็นลูกจ้างอย่างเงี้ยหรอ ไม่อะฉันทำไม่ได้ มันมันน้อย มันไม่ไหวหรอก ยังไงมันก็ไม่เกิดการพัฒนา ไม่ว่าพื้นฐานคุณจะเป็นอาชีพใดหรือเป็นใครก็ตาม ศักยภาพอะคุณมีอยู่แล้ว ไม่งั้นคุณไม่สามารถทำงานชิ้นหนึ่งของคุณได้ดีหรอก เพียงแต่ว่าคุณมีอัตตาที่ค้ำคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณละตรงนั้นได้ตรงว่าจริงๆโอกาสมันมีเยอะอยู่แล้ว แล้วมันจะค้นพบจริงๆว่าเอ้ยจริงๆเราก็ทำได้ ถามว่าทุกวันนี้พี่ตวงก็เหนื่อย <laughs> ทำทุกงานมันเหนื่อยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันเหนื่อยยังไงแค่นั้นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือเหนื่อยยังไงอะพักมันก็หายจริงๆเอ้ยหลับพักสักวันเดี๋ยวมันก็หาย มันก็ลุยใหม่ได้ ความเหนื่อยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเนาะเดี๋ยวมันก็หายเพียงแค่เราแบบพักแป๊บเดียว แต่ความสำเร็จถ้าเราทำมันได้แล้วอะความสำเร็จมันยั่งยืน ถ้าเราทำได้ดี